คนเขาขอมากันเยอะสุดๆเลยวันนี้ผมอยู่ที่ร้านบังโตนะครับผมเนื้อแท้นะครับผม
A few moments later.
มองเหมือนจะไล่เลย
พยายามเอาใจช่วยครับคำมันใหญ่
สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะครับวันนี้ผมจะพาไปสุดๆเลยนะครับกับร้านที่คนเขาขอมากันเยอะสุดๆเลยวันนี้ผมอยู่ที่ร้านบังโตนะครับผมเนื้อแท้นะครับผมสาขา
หนองจอก
แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรที่เราอยู่ที่หนองจอกเหรอ
ปั๊มหนองจอก
ปั๊มหนองจอกส่วนมากเขาจะเปิดหน้าร้านกันแต่เรามาเปิดหลังร้านวันนี้ผมจะพาไปดูว่าร้านของพี่โตนะครับร้านเนื้อแท้เป็นไงมีอะไรกินบ้างเพราะว่าคน request กันมาเยอะสุดๆเลยไปเราไปดูกันมาแล้วนะตอนนี้ผมอยู่ที่ข้างในร้านเนื้อแท้ครับแล้วนี่ผมอยู่กับพี่โตด้วยสวัสดีพี่โต
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนที่อะไรที่เป็นไอดอลเราเนี่ยเวลาเราเจอแล้วมันจะจะพูดอะไรไม่ค่อยออกผมไม่รู้จะพูดอะไรคืออยากจะรู้ว่าร้านพี่มีอะไรเด็ดให้พี่แนะนำก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยถามประวัติตอนที่รออาหารโตแนะนำไปด้วยดีกว่านะฮะ
ก็ถ้าเด็กเพราะว่าเป็นเราเราเนื้อเรามากกว่าเราทำเนื้อตั้งแต่แรกนะเราขุนหลุนขุนวัวออสเตรเลียเอง
อ่ะฮะ อันนี้พี่โตขุนเองมาหมดเลย
อ่าเอาวัวเป็นเข้ามาแล้วมาขุนอีกหกเดือนต้นน้ำยัน
อ่า เข้ามาเลย
ผัดเสร็จเนี่ยก็คือทั้งหมดมันก็เลยเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็เราก็อยากจะให้เนื้อที่มันดีเนี่ยคนลองกินว่าเวลาเนื้อดีแต่ละส่วนของวัวเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างคิดว่าวัวตัวนึงจะทำอะไรก็ได้หมดมาอย่างกะเพราเนี่ยเราก็จะใช้ส่วนนี้บวกกับมันส่วนนี้ผสมกันอาทำคนจะได้รู้ว่าวัวมันมีเสน่ห์ในแต่ละมัดกล้ามเนื้อ
อืม อ๋อความหมายคร่าวๆคือพี่โตบอกว่าถ้าเราเลือกส่วนเป็นอ่ะอาหารจานนั้นมันจะอร่อยที่สุดเลย
ไม่อย่าไปคิดว่าเนื้อแล้วมันจะเหมือนหมดทุกจาน
อ่าอ่าฮะ
มันไม่เหมือนผมผมชอบกินเนื้อจนเนี่ยเป็นความดันแล้วเนี่ย
เนื้อความดัน
วันนี้ความดันขึ้น
มาผมขอความดันขึ้นกับพี่โตด้วยได้ไหมอยากรู้มากนี่เข้ามาร้านเนื้อแท้นะครับอ่า
อ่าอ่าอันนี้ยับหมดแล้วนะ
อันนี้ยับต้องให้ดูว่าที่ยับไม่ไม่ให้ดูร่องรอยว่าคนเยอะแค่ไหน
ก็เลยทำอันนี้แล้วตอนนี้สแกนสแกนเลย
อ๋อมีสแกนมีสแกนตรงนี้มีสแกนโต๊ะนี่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 
สแกนแล้วก็ดูดูในมือถือเลยเพราะผมผลิตไม่ทัน
ดูจนยับเอาให้พี่โตแนะนำแล้วกันพี่มีมีอะไรบ้าง
พังหมดแล้ว ก็ก็เนี่ยอันแรกที่คนกินเยอะๆนะครับก็ก็เป็นพวกกะเพราเนื้อบดข้าวผัดเนื้อเค็มที่ผมชอบมากคือกะเพราเนื้อบดนะครับ
เอาเยอะๆเลยพี่ ก็ กะเพราเนื้อบดลองนะอันนี้ต้องลองนะ
อ่าเกาเหลาเนื้อแจ่วเนื้อสเต็กแจ่ว
จะสเต็กแจ่วเนื้อ
สเต็กแจ่วเนื้อ
ที่เป็นกระทะร้อนป่ะพี่
อ่าใช่มันดี้เนื้อคนไทยเนี่ยกินข้าวหมกแต่อันเนี้ยมันเป็นข้าวหมกอาหรับเขาเรียกมันดี้แต่เขาจะไม่ได้ใช้เครื่องเทศเขาจะใช้ saffron ยา saffron นะเป็นยาสีเป็นข้าวบัสมาตีนะครับเป็นข้าวแบบข้าวที่แพงสุดในโลกแล้วข้าวเม็ดยาว
โอ้ข้าววัสมา
นะครับ บัสมาตีอ่า
ข้าววัสมาเป็นข้าวที่แพงที่สุดในโลกเดี๋ยวเรามาลองดู
อ่า อ่า อ่าแล้วก็มาทำใส่เนื้อตุ๋นราดเข้าไป
อันนี้อันนี้นี่อ่ามีอะไรไหมพี่โต
อ่าก็เบอร์เกอร์อีกก็ได้
อ่าเบอร์เกอร์มีเบอร์เกอร์อะไรพี่
อ่าเบอร์เกอร์เนื้อจะเอาขนาดไหนอ่ะ
มันมียังไงมั่งพี่
มันมีเล็กกลางใหญ่ Mad Max ก็คือเนื้อสองชั้นอันละสามร้อยกรัม
อ่าใหญ่ ใหญ่แค่ไหนพี่
ใหญ่ก็สามร้อยห้าสิบกรัมอันนี้ไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหม
เอาแบบ กลัวครับพี่ตอนนี้เริ่มกลัว เพราะมันหลายอย่างเริ่มกลัวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่โตมีเปิดในเมืองด้วยใช่ไหม
อ่า ก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดที่สามย่านขยาย
อ๋อขยาย
แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกต
มีเวสเกตด้วยเฮ้ยเดี๋ยวคราวนี้นะถ้าอร่อยเดี๋ยวผมจะไปซ้ำที่เวสเกตพี่โตบอกว่าใหญ่กว่าร้านนี้อีก
เดี๋ยวรอทำอยู่นะก่อสร้างอยู่อย่าเพิ่งไปตอนนี้
ตอนนี้ก็
อ่า
on air ไปอย่าเพิ่งไปนะเสร็จประมาณเมื่อไหร่พี่
อ่า น่าจะปลายปีครับ
ปลายปีตอนนี้ไปหาไม่เจอนะคุณมากินหนองจอกก่อนถ้าคนทนไม่ไหวนะระหว่างนี้เรารอแล้วถามประวัติพี่โตไปด้วยดีกว่าอ่าไปผมอยากจะรู้ว่าทำไมพี่อยู่ดีมาเปิดร้านเนื้อแท้
<laughs> ครับ ที่เปิดก็คือเพราะว่าผมเคยสมัยเมื่อก่อนเป็นนักร้องอะนะ
อ่าอ่าอ่า
ผมมีโอกาสไปเล่นที่ ออสเตรเลียผมอยากไปกินสเต็กเพราะเนื้อออสเตรเลียดี
อ่า
ปรากฏวงไม่กินเนื้อเขาก็เลยพาไปเข้าร้านอาหารไทยกันผมก็เลยงอนมากรู้สึกแบบรู้สึกเซ็งมากเลยอุตส่าห์มาถึงที่มาถึงที่แล้วแล้วก็ทำไมเป็นอย่างนี้วะปรากฏพอไปกินอาหารไทยผมก็สั่งแบบส่งเดชก็คือสั่งแบบกะเพราเนื้อแล้วกันในใจผมนะผมผมคิดว่าเอ๊ะมันมันมันเป็นไปไม่ได้ที่กะเพราเนื้อมันจะสู้บ้านเราเพราะว่ามัน original ของคนไทย
อ่า อ่าอ่า รสรสรสชาติกะเพราไงของเรา
อ่าใช่ พอกินขึ้นมาเนี่ยอร่อยกว่า
เฮ้ยจริงเหรอพี่
ใช่
ไม่ถึงตัวรสชาติเหรอพี่
รสชาติของกะเพราเนื้อเนี่ยอร่อยกว่าผมก็เลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะปรากฏผมก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าเนื้อดีมันทำให้รสชาติของกะเพราเนื้อเนี่ยมันมันอร่อย
อ๋อ
สักวันหนึ่งผมถ้าทำเนี่ยอยากจะได้กินเนื้อดีพอกลับมาเมืองไทย
อืม กลับไปสักพักหนึ่ง
พยายามหาเนื้อมาทำกะเพราที่บ้านปรากฏ
อืม
ทำแค่ไหนมันก็ไม่อร่อย
ก็สู้ไม่ได้อ่า
ใช่ ก็เลยเนี่ยก็เลยเริ่มทำวัวเองเลยให้อาหารการอารมณ์ของมันวัวเนี่ยอารมณ์มันไม่ดีมันก็ไม่ให้เรากิน
จริงเหรอครับ
อร่อยใช่คือสัตว์มันก็มีความรู้สึกใช่ไหม
อ่าเข้าใจพี่
การจะเลี้ยงก็เลี้ยงให้มีความสุขไม่ใช่อัดเข้าไปในคอกแล้วก็ให้ขุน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 
อ่า
เอาเวลาแล้วก็ให้แล้วก็เชือดไม่ใช่
อ่า
คือวัวในฟาร์มที่ผมไปคือเขามีที่นอนเขากินเขานอนเขามีที่กว้าง
โอ้โห
ขุนจนอ้วนที่สุดนะครับแล้วก็หลังนั้น้ก็เชือดให้ถูกชุดเชือดให้ไม่ทาทารุณอะไรทารุณกันอา
โอ อ่า ไม่ไม่ทรมานเขาเกินไป
อ่าเชือดเสร็จปั๊บก็ต้องเอามาบ่มอีกก็ก็ต้องมาเอามาห้อยซากไว้คือคนไทยอาจจะไม่รู้ไม่ค่อยมีวิธีนี้เท่าไหร่เพราะคนไทยเชือดปั๊บก็ขายเลยแต่เราต้องเชือดปั๊บแล้วก็ต้องห้อยไว้อย่างน้อยสิบห้าวัน
อ๋อ อ่า อ่า สิบห้าวันอันนี้คือการแบบทำบ่มเนื้อเหมือนพี่โตนะ
ใช่ คือดึงดึงน้ำออกมา
อ่าฮะ
พอน้ำมันออกมาเหมือนเคี่ยวเนื้อพอน้ำมันออกมันก็รสชาติจะจัดถ้าน้ำมันเยอะมันก็จะจางใช่ไหมรสชาติ
อืม อ๋อคือเอาน้ำออกมาทำให้เนื้อมันมีรสชาติจัดที่สุด
พอ อ่าน้ำออกมา อ่าใช่ ใช่พอรสชาติจัดทีนี้ค่อยมาทำอาหารไม่อย่าว่าแต่กะเพรานะ
ครับอืม
เกาเหลาผมเนี่ยผมจะใช้ไขข้อกระดูกของผมที่ผมขุนมาแล้วเนี่ยกับมันทำให้น้ำมันมันข้นหนัก
โอ้
คือผมจะไม่ให้เป็นน้ำจ่องเพราะซอส
อ่ะฮะ
ปกติก๋วยเตี๋ยวเป็นน้ำน้ำซอส
น้ำซอสใช่พี่
อ่าไอเนี้ยเป็นน้ำจากไขมันบางคนคิดว่าผมใส่ใส่แป้งแต่ไม่ได้ใส่แป้งนะนี่ไขมันข้อกระดูกวัวล้วน
โอ้ อันนี้คือไขมันข้อกระดูกวัวที่ที่พี่โตมาทำน้ำซุป
ๆอ่าอ่าอ่าอันนี้แจ่วนะ
อันนี้เป็นแจ่วครับ
อืม
นี่อันนี้คือ
มันดี
มันดีข้าวที่แพงที่สุดในโลกอยู่ในนี้นะฮะ
อ่า อ่า คือไม่ใช่เม็ดละหมื่นนะไม่ใช่นะแต่ว่า <laughs> แต่ว่า
<laughs> ไม่ละมือ
คือราคามันแพงที่สุดในในตลาดข้าวนะ
ในในตลาดของข้าวอ่านี่นี่
อ่า ทีนี้ซุปเนื้อของเรามันไม่ใช่ซุปเนื้อซุปไม่ใช่ซุปเปรี้ยวเหมือนที่เราคิดกันกินกันทั่วไปมันจะมีเปรี้ยวหวานเค็มทุกอย่าง
ฮะ อันนี้เดี๋ยวต้องลองผมขอลองชิมนะพี่โตนะ
อ่า โอเคครับเชิญเลยครับ
มาครับ มันไม่ได้แข็งนะครับแต่มันก็ไม่ได้ว่านุ่มจนเละเหมือนที่คนกินข้าวเขาเรียกว่าข้าวหอมมะลิ
อ่า อ่าอ่า อ่าหอมมะลิ อืม
texture ของมันอยู่มันจะเป็นเม็ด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 อยู่แต่ก็มีความนุ่มของข้าว
อ่า
ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ เนื้อนุ่มมากแล้วก็หอมด้วย
จริงๆเนื้ออันนี้เป็นเนื้อที่แข็งที่สุดในวัวนะ
นี่แข็งที่สุดใช่ไหมครับ
แต่ว่าพอมาตุ๋นดีๆมันก็จะได้
นุ่มแล้วก็หอมมากๆอืม
อันนี้ถ้ากินแบบไม่ไม่ไม่ตุ๋นดีๆจะเหนียวมาก
อันนี้เป็นกะเพราอันนี้เนื้อเค็มน่าดู
ข้าวผัดเนื้อเค็ม
ให้อินเสิร์ตเลยครับ
ก็แล้วอันนี้ก็ลายเซ็นของเราเหมือนกันน้ำเนี่ยมันทำให้ข้นนิดนึงคนคิดว่าใส่แป้งไม่ใช่นะอันนี้ไขมันข้อข้อวัว
พี่โตมองเหมือนจะไล่เลย
พยายามเอาใจช่วยครับคำมันใหญ่ <laughs> ชิมชิมชิมก่อนผมกลัวอิ่ม เข้าใจว่ากินได้เยอะนะแต่ว่า
เราต้องทำให้ดีที่สุด
คือเขาไปชิมเอาในท้อง
มันมีลิ้นข้างในนะ
มันมีต่อมรับรสอยู่ข้างในพี่ อืม แต่เนื้อนุ่มมาก อยู่ไหมพี่โตดูผมอะ
ผมกินมาแล้ว
พี่โตก็ทำกันบ้านมา อร่อยปีนี้เตี๋ยวเยอะเลยว่ะ มันหอมเนื้อมากพี่แล้วรสก็จัดด้วย
หอมเนื้อไง อ่าผมไม่ได้ทำกะเพราให้มันเผ็ดมากนะแต่ถ้าอยากจะเผ็ดสั่งเขาได้
ใช่ แล้วใครเป็นคนคิดสูตรพี่โต
นี่ไงทำกับเชฟกับผมนี่แหละนั่งคิดกันผมเอาคนนี้นะแล้วก็ทำให้ผมชอบให้ได้อะ
พี่โตเอาพี่โตเป็นหลักแต่ว่าเชฟต้องทำ
ใช่
ต้องรังสรรค์ออกมา
ก็ก็ค่อยปรับกันใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะเริ่มเปิดเปิดร้านอาหารนะเป็นปีอะเพราะถ้าทำให้ทุกคนพอใจมันคงจะยากยากแต่ถ้าผมพอใจแล้วก็นิ่งกับสูตรตรงนี้มันก็จะทำให้คนคอเดียวกันเอามากิน
นี่
มันจะง่ายกว่า
คนที่ดูตอนนี้เวลากลางคืนนะครับผมแนะนำนะพรุ่งนี้คุณก็ขับมา อันนี้เป็นแกงกะหรี่เนื้อ
แกงกะหรี่เนื้อ
มันไม่ได้ข้นเนี่ยมันจะมีความแบบไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้เป็นญี่ปุ่นไปมาไม่ได้ไม่ได้ญี่ปุ่นมากนะไทยๆหน่อยนึงแล้วก็ผสมนิดนึงครับ
เออ อืม แต่ละเมนูมันก็จะมีแบบจุดเด่นที่ต่างกันมากๆแล้วก็เสน่ห์ที่ต่างกันมากๆอ่ะ
อัน
รอให้ครบก่อนครับ
อันนี้เท่ากับสเต็กชิ้นหนึ่งเลยนะสามร้อยห้าสิบกรัมเนื้อก็ละร้อยแปดสิบ
ผมอยากให้ดูข้างในนะฮะ
พี่โตเชื่อไหมครับว่าเขาเอาเข้าปาก
เชื่อเชื่อเชื่อ
พอ พี่พี่อย่าเชื่อพวกมันพี่ประเทศไทย พี่อย่าเชื่อครับพี่
A few moments later.
อิ่มแล้วมั้งเนี่ยพอละ ผมสงสาร
อย่าบอกให้ผมพอเลยครับพี่ อย่าบอกคำนั้นกับผมเลยครับ ถ้ามาร้านพี่ทั้งทีผมบอกแล้วครับเป็นไงเป็นกันครับพี่
ก็มี delivery เพราะฉะนั้นเราก็ส่งส่งได้สำหรับคนที่กินกะเพราหรืออย่างอื่นที่เป็นจานร้อนอย่างเงี้ยสั่ง delivery ได้ยกเว้นสเต็กผมไม่
อืม อืม
delivery
อ๋อถ้าเล็กมากินที่ร้านดีกว่าไม่งั้นน่ะคุณภาพคุณจะ
ใช่ สเต็กแพงๆมันแบบผมไม่อยากจะให้มันพอเขาไป reheat มันก็จะสุกเกินไปอีกคือมันจะ
เนื้อไม่ได้
เนื้อไม่ได้แล้วมันเดี๋ยวมันเราว่าเราผิดอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ไง
อืม อืม
พี่โตเป็นไรครับ
ทำไมไม่อ้วนนะ
พี่โตอยากเรียนรู้แล้วครับผม
ผมกินนิดเดียวก็อ้วนละ
โอ้ยจากตอนนั้นตอนนี้พี่โตน้ำหนักขึ้นมาเยอะมาก
ยังผอมอยู่ ก๋วยเตี๋ยวจริงๆมันก็คืออันเดียวกันกับนี้กับเหลา
มาลองก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า จริงๆแล้วพี่โตอุตส่าห์มาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็นานๆบอกแล้วพี่โตนี่จะโผล่มาร้านน้อยมากดีใจมากแล้วรู้สึกตื่นเต้นด้วยเพราะว่าพี่โตคือไอดอลคนหนึ่งที่แบบเราชอบในยุคของผมนะครับในยุคของผม
ทันไหม
ผมแก่แล้วครับพี่ ทันดิพี่เพราะพี่สูงขนาดนั้น ไอ้โตพักผ่อนดีกว่าเนอะเพราะว่ารบกวนพี่โตขอบคุณพี่โตมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีที่พี่เอามาให้ข้อมูลแบบบางทีเขาก็รู้กันแล้วบ้างแหละแต่ว่ารู้กันเยอะแล้วด้วยแหละแต่คือผมเนี่ยอยาก
อยากรู้บ้าง
ผมแค่อยากรู้บ้างแล้วให้คนที่แบบยังไม่รู้ได้รู้อะไรเงี้ยครับคุณพี่โตนะพี่นะขอบคุณครับผม
ครับครับ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ดูแลพี่โตเดี๋ยวเราไปซัดแหลกกันต่อ
ครับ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 
นี่เปลี่ยนช้อนแล้วด้วยเดี๋ยวนี้รู้เดี๋ยวรู้คือหิวแล้วอยู่ข้างนอก
เปลี่ยนช้อนแล้วนะครับ ไม่พี่พีเขาปวดท้อง
ไอ้ป๊อปเนี่ยกันนะ
กินเยอะแล้วเขาปวดท้อง
ไม่ใช่คือต้องบอกวันนี้ว่าวันนี้วันนี้คือสภาพผมแม่งแบบ
ป่วยนิดนึง
คือวันนี้ผมป่วยจริงๆเมื่อก่อนมาจริงๆแบบกินอะไรผิดสำแดงมานะครับ
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านซีเตี๋ยว
เออป๊อปยกออกไปกินเถอะปะ
อ่ามามามาเออพี่ให้กินเลยไปไปอ่ะ
ดูจะรอคำนี้อยู่
เอาไปไปไปขอบคุณมาก
ไปแล้วนะ
ไม่ประเด็นอะป๊อปกินไปแล้วด้วยนะจานหนึ่งอะ
คือมันอร่อยแหละหิวแหละ
เดี๋ยวคนจะหาว่าพี่พีทไม่สั่งข้าวให้น้อง
อ๋อไม่ไม่ที่จริงมีแล้วป๊อปกินไปแล้วข้างหลังนะก็เอางี้ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปรงฟันก่อนนะมื้อหนักๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพปากสุขภาพฟันกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปแปรงฟันกันไป
ไอพีทจะกินให้สุดแล้วหยุดที่
มาครับผมถึงเวลาแปรงฟันดูแลสุขภาพฟันกันแล้วนะครับขอแนะนำนิดนึงครับผมแปรงสีฟัน Systema Spiral Charcoal เขาบอกว่าเนี่ยขนแปรงเราดูนะครับดูดีๆบริเวณขนแปรงอะขนแปรงบิดเกลียวหมุนปลายเรียวแหลม และขจัดคราบพลักคราบพลักเนี่ยคือต้องบอกนิดนึงเวลาเรากินอะไรไปเยอะๆเนี่ยมันจะมีคราบพลักสะสมอยู่ซึ่งทำให้เกิดหินปูนหินปูนเนี่ยถ้าเราสะสมไม่นานๆเข้าเนี่ยเราต้องไปหาหมออย่างเดียวเพราะฉะนั้นแปรงสีฟัน Systema Spiral Charcoal เนี่ยสามารถช่วยได้ขจัดได้นะครับเห็นสีดำๆนี่ไหมครับผมเขาผสมถ่านบิโชตัน charcoal นะครับผมเนี่ยแหละที่ทำให้ช่วยขจัดคราบพลักได้นะครับเดี๋ยวเราไปแปรงฟันกันดีกว่านะฮะ
มันช่วยดูดซับความชื้น
ซึ่งเหรอ
แล้วก็ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียทำให้ขนแปรงแห้งไว
อืม ผมต้องบอกนิดนึงตอนนี้ผมมีโครงการดีๆมาแนะนำให้ฟังนะครับคือตอนนี้ Systema เขามีโครงการดีๆอยู่นะครับปันยิ้มไม่สิ้นสุด Never Ending Smile นะครับผมตอนนี้ทาง Systema เนี่ยเขาร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับผมต้องบอกนิดนึงว่าตอนนี้เขาจะร่วมสมทบทุนนะครับเพื่อไปบริจาคให้กับผู้ป่วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับว่าต้องทำยังไงได้บ้างเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับง่ายๆครับถ้าอยากจะช่วยเหลือนะครับเพียงแค่ซื้อสินค้าของ Systema ผ่านช่องทาง Lion Shop Online Official Store นะครับที่อยู่ใน ห้า ช่องทางครับช่องทาง Lion Shop Online dot com หรือ Line Shopping Lion Family Shopee Lazada และ เจ ดี ดอท คอม นะครับหรือที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้นะครับผมโดยหนึ่งยอดบิลที่สินค้า Systema เท่ากับได้ร่วมบริจาคสิบบาทนะฮะสามารถร่วมกิจกรรมบริจาคนี้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับบางคนเนี่ยไม่รู้เลยว่าเฮ้ยการเป็นมะเร็งเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นกันเยอะมากโดยเฉพาะมะเร็งช่องปากเนี่ยติดหนึ่งในห้าเลยนะครับที่คนไทยเป็นเยอะมากที่สุดก็อย่าละเลยกันก็อย่าลืมดูแลสุขภาพฟันสุขภาพปากกันด้วยนี่ผมเป็นห่วงนะครับแล้วเราก็ยังได้ทำบุญกันด้วยนะครับให้กับคนที่เขาเรียกว่าเขาไม่มีทุนนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้กับพีทแหลกทางช่อง YouTube Facebook และ Follow ไอ จี ที่ พี underscore underscore แหลกกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากแล้วก็พี่โตและคนดูทุกคนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะสำหรับคนที่กินร้านพี่โตว่ามีเมนูไหนที่ผมยังไม่กินวันนี้แนะนำมาหน่อยถ้าเขาเปิดที่สาขาใหม่ผมจะไปลองกินดูนะครับขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็มาทำให้แล้วนะคนที่อยากให้มาร้านพี่โตครับวันนี้ไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีนะครับ